อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เรามาเรียนรู้หน่วยฤดูกาลต่างๆนะคะ เมืองไทยของเรามีสามฤดูกาลค่ะ คือฤดูร้อน ฤดูหนาว และฤดูฝนค่ะ ฤดูร้อนจะมีอากาศร้อน ไม่มีฝน หากว่าอากาศร้อนมากๆ ฝนไม่ตกเลย อาจจะทำให้พื้นดินแห้งแล้ง ต้นไม้อาจเหี่ยวแห้ง และก็อาจจะตายได้ค่ะ เด็กๆมีวิธีคลายร้อนกันอย่างไรบ้างคะเด็กๆ การได้ไปทะเลคงทำให้หายร้อนขึ้นเยอะเลยนะคะ ต่อไปฤดูฝน ฤดูฝนนะคะ ฝนก็จะตกลงมาจากท้องฟ้า และหากว่าตกมาเยอะๆนะคะ อาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมได้ เด็กๆต้องป้องกันตัวเองนะคะ ไม่ให้โดนฝน เด็กๆต้องกางร่ม และสวมเสื้อกันฝนทุกครั้งนะคะ เพื่อป้องกันโรคที่เกิดมาจากฝน ซึ่งอาจทำให้เราไม่สบายได้ค่ะ ฤดูต่อไปคือฤดูหนาวนะคะ ฤดูหนาวมีอากาศหนาวเย็นนะคะ บางแห่งถ้าหากว่าหนาวมากๆ อาจจะมีหิมะตกด้วยนะคะ แต่บ้านเราประเทศไทยยังไม่มีหิมะตกนะคะ แต่สภาพอากาศก็ค่อนข้างที่จะหนาว เด็กๆพยายามสวมเสื้อหนาๆ เพื่อให้ร่างกายอบอุ่นนะคะ